สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา break product ของ Topps นะครับผมเป็น product ตัวใหม่นะ ชื่อว่า Topps Inception นะครับ UEFA Champions League Edition นะครับ product ตัวนี้เนี่ยเป็น product High End นะครับ แล้วก็เป็น product ที่ราคาขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยราคาเปิดมาที่ 160 หรือ 170 ดอลลาร์นะครับ product ตัวเนี้ย แล้วก็พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันเกลี้ยงเลยนะ มันไม่เหลือเลย ทีเนี้ยราคา resale เนี่ย พอมาวันแรก ๆ ก็ล่อไป 200 กว่าดอลขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนทุกวันนี้นะครับ 1 กล่องนี้นะครับ 900 ดอลนะครับขั้นต่ำ800-900 ดอลนะครับ อันนี้ ผมโชคดีตรงที่ว่ามี ท่านเพื่อนนักสะสมท่านหนึ่งแล้วกัน แบ่งมาให้เอามาทำ content เนอะก็เพื่อให้ ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชม product ใหม่ๆนะ แล้วก็ผมก็อยากจะเอา content เนี้ยมาใส่ไว้ใน story ของผมนะ เกี่ยวกับ Topps Inception เนี่ยนะครับ โอเค เรามาพูดถึง product นี้กันนิดนึงว่ามันว่าอย่างที่ว่านะมันเป็น product High End เนี่ย กล่องหนึ่งเนี่ยมันจะมีการ์ดน้อยมากเลยนะครับ หนึ่งกล่องจะมีการ์ดเพียงแค่ 7 ใบนะครับ เห็นไหม7การ์ด per pack นะครับผม1 pack per box ก็คือนั่นแหละ ก็คือทั้งกล่องมี 7 ใบ แล้วมีอะไรบ้าง มี one number parallel card per box นะครับผม ก็คือมี parallel 1 ใบ อาจจะเป็นใบ run เลขอะไรสักอย่างนะ กับอีก1 autograph นะครับผม อีก 5 ใบก็น่าจะเป็นพวก insert กับ base นะครับ โอเค โอเค มาเริ่มเบรกกันเลยดีกว่า สิ่งที่เราต้องหาใน product นี้ก็คือพวก ลายเซ็นนะครับ ตัวเด่นๆ ดัง ๆ นะครับ ก็จะมีคริสเตียโนโรนัลโด ลีโอเมสซี่ เออร์ลิงฮาลานนะครับ จูดบิลลิงแฮม เนอะแล้วก็พวก rookie ต่างๆ ที่เราเคยหากันไปในคลิปก่อนๆหน้านี้แหละครับ เดี๋ยวผมหาที่กรีดที่มันดูแบบไม่ทำร้ายกล่องก่อนนะ น่าจะข้างๆนี้แหละ โอเค มาเบรกกันเลยนะครับ Inception นะ ผมก็แกะครั้งแรก ผมก็แกะครั้งแรกทุก product อะ แกะ product ละกล่องสองกล่องเนอะเอามาทำ content นะครับ โอเค Topps Inception 2020 2021 นะครับ เดี๋ยวผมขอนิดนึงนะ ขอดูก่อนว่าเปิดออกมามันจะเป็นซองหรือมันจะเป็นใบๆเลย แง้มอ๋อ เป็นซอง โอเค อ่ะ เปิดมาเราก็จะมีการ์ดอยู่หนึ่งซองนะครับ นี่ นะ Seven Trading Card นี่นะครับ โอเค อันนี้กล่องเปล่านะ สวยงาม นะครับ โอเค ขออนุญาต เดี๋ยว dummy วางก่อน ต้องเอา dummy ช่วยหน่อย จะได้บัง โอเค เปิดเลยแล้วกันเนอะ Inception ซองแรกของผม เสียวมุมการ์ดเป็นหน่อย เปิดช้าๆ เปิดค่อยๆ โอเค dummy บังหน่อย dummy บังนิดนึง อึ๊บ เรามาช่วยกันดูทีละใบเลย ผมไม่รู้นะว่ามันเรียงยังไงนะ ว่าไอ ใบไหนเป็น rare ใบไหนเป็น base อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่ามันเรียงยังไงนะ ทีนี้เราจะเปิด ทีละใบเนอะดูกันค่อยๆดูกันทีละใบนะ โอเค มาเริ่มใบแรกเลยนะครับ ขออนุญาตเอาซองทิ้งก่อน มา ใบที่หนึ่งครับผม ต้องเอา dummy อีกอันว่ะนะครับ นี่ครับ บังนิดนึง หัวเนี่ย เอาละ ใบที่หนึ่งมาลุ้นกันก่อน ปึ๊บ บาร์เซโลนาครับ FC บาร์เซโลนาก็จะมีแอนซูฟาติ มี เปดี้เนอะแล้วก็ ลีโอเนลเมสซี่ โอ้ย มีหลายคน ดูการ์ดเลย Inception เฮ้ย หัวอย่างนี้ หัวฟูฟูอย่างนี้ ใครวะ อ้าว ใบแรกมาก็อันซูฟาตินะครับผม เป็น Succession นะครับ อันซูฟาตินะครับ การ์ดเนี้ยมันจะมีความหนาประมาณ น่าจะ 75 pt นะ ถ้าผมดูนะ เดี๋ยวผมจะใส่สลิปที่หลังแล้วกัน พอดีไม่ได้เตรียมสลิปมาวางไว้แถวๆนี้เนอะ โอ้มาเรานี่ก็ไม่ได้เตรียมตัวเลย แป๊บหนึ่งนะครับ ใบต่อไป ใบต่อไปนะ ใบที่2นะครับ มาดูทีมเลย ตึงตึงลิเวอร์พูล FC ลิเวอร์พูล FC โอ้ <laughs> พี่ที่เขามาถ่ายคลิปด้วยดีใจอะแฟนหง เดี๋ยวจิ๊บขอดูหัวเลยดีกว่าลิเวอร์พูล Inception หัวแบบนี้ หัวแบบนี้ โอ้ผมเรียบๆ เฮ้ย เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อย่างเงี้ย ไม่ใช่ครับผม ยิ่งกว่านั้นอีก Star Quality โรเบโตฟามิโน ตึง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  เฮ้ย ดีใจว่ะ ซูเปอร์สตาร์ออก2ตัวเลยนะ อันซูฟาติและฟามิโนนะครับ2 base ของเรานะ การ์ดสวยนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวผมให้ดูหน้าหลังนิดนึง อาจจะช้านิดนึงนะคลิปนี้เพราะว่ามันมีแค่7ใบเองอะเราก็แหน เราจะรีบไปไหนเนอะเราค่อยๆดูกันละเมียดละเมียดทีละใบเนอะฟามิโนนะครับผม หน้าหลังโอเค ต่อไปใบที่3นะ ใบที่3 โอเค ใบที่3นะครับ ทีม เปแอสแชร์ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผม เปแอสแชร์นี่ ผมอยากได้ เอ็มบัปเป้ครับ เปแอสแชร์นี่อยากได้เอ็มบัปเป้ เพราะผมคิดว่าเมสซี่มันยังไม่อัปเดตนะเมสซี่ชุดนี้น่าจะอยู่บาร์เซโลนาอยู่ ไม่ใช่ละหัวไม่น่าใช่เอ็มบัปเป้ละแปแชร์ละเนมาหรือเปล่าเนมาหรือเปล่าเนมาหรือเปล่าปิ้ง โอ้โห มาควินโทสนะครับผม แปแชร์นะครับ เป็นกองหลังเนอะ กองหลังแปแชร์นะครับผม Star Quality นะครับ โอเคจบไปอีกหนึ่งใบ นะครับ อู้ใบต่อไปเขียวๆว่ะใบต่อไปเขียวๆเว้ย อ่ะดูใบนี้กันดีกว่าใบที่4นะ ขอดูทีมก่อน บาเยิร์นก็มี เลวานดอฟกี้ นะมีอพอนโซเดวี่ มีลีลอยซาเน่ ลองดูดิว่าเป็นใคร ตึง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 ตัวดำๆงี้น่าจะเดวี่นะตึงใช่จริงด้วยโอ้สวยว่ะ Star Quality ดูสีที่เขาให้มากับการ์ด สี splash นะครับ เขาบอกว่า มันจะมี1 parallel 1ลายเซ็นเนอะทีนี้เรา5 base ไปแล้ว ผมเดานะ base ใบสุดท้ายมันต้องอยู่ใบสุดท้าย มันไม่น่าจะอยู่อีก2ใบนี้แน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นผมขอเปิดใบสุดท้ายก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวนี้การ์ดส่วนใหญ่เขาจะเอา base ไว้หน้าหลังเพราะว่ามันเอาไว้กันการ์ดเสียนะเพราะการ์ดใบที่มันมีค่ามันจะเป็นใบรองมาถูกไหม ผมเดาว่าใบนี้เป็น base นะ ลองมาเปิดดูก่อน แล้วเรามาลุ้นใบ run กับลายเซ็นทีหลัง น่าจะใช่นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เดี๋ยวนึกแป๊บหนึ่ง ใครดีอะอิลิกกาเซียก็ไม่ใช่ เควินเดอร์บอยแล้วกันเควินเดอร์บอยน่าจะดีสุดนะครับเก่งสุดในพรีเมียร์ลีก Inception หัวอย่างนี้น่าจะใช่แล้วตึง โหเควินเดอร์บอยนะครับผม นะชาวเบลเยียมนะครับ เก่งสุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับเควินเดอร์บรอยเอาละต่อไปเป็นใบ run แล้วนะ ต่อไปเป็นใบ run แล้ว ใบ run นี่ผมเห็นแวบๆว่ามันสีเขียวนะครับ ผมก็ จะพยายาม ดูช้าๆ แล้วกัน เดี๋ยวนะ ยัดอันนี้กัดเข้าไปก่อน อุ๊ย โอ้โห เลยเห็นเลย ว่าเขียวและเสื้อแดง แมนยูเปล่าวะ แมนยูหรือเปล่า ขอดูเลย เขียวและเสื้อแดงทีมอะไรวะ ดูหัวเลยดีกว่า ไม่ต้องดูทีมแล้ว ดูทีมไม่ลุ้นเลยอะรู้สึก ดูหัวเลยนะ Inception นะครับ สีเขียว parallel นะ เฮ้หัวสีทองทองว่ะ หัวทอง ทีมลิเวอร์พูลได้อะไรอย่างเงี้ย ตึ้งใช่จริงด้วยครับ Legacy ของลิเวอร์พูลนะครับ เดิร์กเขานะ ใครยังจำเขาได้บ้าง เดิร์กเขานะครับ 94/99 สีเขียวนะครับ เดิร์กเขานะฮะ นี่ forward ลิเวอร์พูลสมัยก่อนนะ ใบ run เป็นเดิร์กเขา ใบสุดท้ายนะครับลายเซ็นที่ผมคาดหวังก็คือ ลายเซ็นคู่ นะลายเซ็นคู่เนี่ยมีโรนัลโดเมสซี่นะเซ็นคู่กัน นะครับ แล้วก็มี พอสโคและแอนกิกเซ็นคู่ลายเซ็นคู่มี2ใบนะ ลายเซ็นเดี่ยวที่อยากได้มีคันโตนาอิลิกคันโตนานะ แล้วก็มี จูดบิลลิงแฮม ลีโอเมสซี่คริสเตียโนโรนัลโดบรูโน่เฟอร์นันเดสก็มีนะอุ้ยผมอยากได้หลายคน นะ ลองดูดิว่า product แพงๆอย่างนี้ สุดท้ายแล้วเราจะเปิดได้ลายเซ็นใครนะ มาดูเลย เอาเดี๋ยวนะ เอานี้ก่อน เอานี้เลยดีกว่า ลายเซ็นน่าจะเดี่ยวนะอย่างเงี้ย ไบเยิร์นครับ ไบเยิร์นนี่ เลวาน แล้วก็ คนเนี้ย อะไรอะอฟอนโซเดวี เนอะถ้าได้เลวานมาก็น่าจะโอเคนะ เลวานเขาบอกว่าลายเซ็นเขาหายากอยู่ ดูหัวเลยดีกว่า หัวดำๆงี้ ผิวอะเป็นคนผิวสีไหม ใช่ครับ ไม่ยากครับ น่าจะใช่คนเดียวกันแล้วครับ ลายเซ็นคนนี้ครับผม นะ เปิดดูเลยดีกว่า ตึง อ้าว ไม่ใช่ครับผม เป็น Kingsley Coman นะครับผม ไบเยิร์น เล่นตำแหน่งอะไรนะคนนี้ ไม่บอกซะด้วย Kingsley Coman นะครับผม ไม่ run เลขนะครับ นี่นะครับ ลายเซ็น Kingsley Coman ไม่ใช่ rookie ด้วยมั้ง ถ้าเป็น rookie เขาต้องมีโลโก้แล้วเนอะ แต่เซ็นลายเซ็นสวยนะ เซ็นเต็ม เนอะดูอ่านรู้เรื่องด้วย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาการ์ดใส่ sleeve ให้หมดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวทำ recap ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวขอ recap ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผม เรามา recap กันเนอะว่าเมื่อกี้ 7 ใบมีอะไรบ้างนะครับ 7 ใบที่ได้มาประกอบด้วย Succession 1 ใบนะครับ อันซูฟาตินะครับผม ใบต่อมา Star Quality Kevin De Bruyne นะครับผม Star Quality Roberto Firmino นะครับผม Base Card Star Quality Marquinhos นะครับผม Star Quality Alphonso Davies นะครับ Bayern Munich Base Card นะครับผม ใบต่อไปอันนี้ดีก่อนเดิร์กเคานะครับทับ 99 ครับลิเวอร์พูลนะครับผม เป็น Legacy Legacy นะโอเคใบสุดท้ายนะครับStar Quality นะครับ Kingsley Coman นะครับผม จากFC Bayern Munich นะครับผม โอเค เรียบร้อยครับ วันนี้มีแค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับ